สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะพี่ขากับอีกหนึ่งรายการนะคะพี่กับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะพี่ขามาค่ะพี่มาดูกันที่องค์แรกกับพี่องค์แรกจะประเดิมด้วยเป็นมีดนะจ๊ะเป็นมีดปากกานะคะพี่ขาความยาวของมีดปากกาจะอยู่ที่ประมาณ5นิ้วนะจ๊ะพี่อันนี้แม่ค้าบอกก่อนนะคะพี่ไม่ใช่งานะจ๊ะพี่ทำมาจากกระดูกนะจ๊ะทำมาจากกระดูกจ้ะพี่ไม่ใช่งานะคะพี่ขานะคะสภาพด้านในก็จะเป็นของหลวงพ่อฤาษีลิงดำจ้ะพี่นะคะเล่มนี้ขอไว้ที่800 บาทจ้ะ เล่มนี้แม่ค้าขอไว้ที่800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นมีดปากกานะคะพี่นะคะเป็นของหลวงพ่อฤาษีลิงดำจ้ะพี่นะคะรายการนี้แม่ค้าขอไว้ที่800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋า โอเคนะคะส่วนรายการนี้ค่ะพี่ขาจะเป็นตะกรุดของหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่นะคะแล้วก็จะมีรอยจานนะคะพี่ตามสภาพนะคะพี่ตะกรุดนี้700 บาทจ้ะ ตะกรุดนี้หนูขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่เป็นของหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่จ๋านะคะ สภาพเก่าๆสวยๆจากลูกค้านะคะขอไว้ที่700 บาทจ้ะส่วนรายการนี้เป็นตะกรุดเก่าไม่ทราบที่จ้ะพี่นะคะรายการนี้600 บาทจ้ะพี่นะคะ มาเป็นตะกรุดเชือกอย่างนี้นะคะพี่อันนี้แม่ค้าไม่ทราบว่าตะกรุดที่ไหนนะจ๊ะพี่นะคะได้มาแบบนี้จ้ะรายการนี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ เบี้ยแก้เชือกถักจ้ะพี่ไม่ทราบที่เช่นกันจ้ะพี่700 บาทจ้ะนะคะ เบี้ยแก้เชือกถักนะคะพี่ตามสภาพนะคะพี่มีห่วงนะมีห่วงใต้นะคะพี่นะคะ รายการนี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะส่วนรายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะพี่เป็นห่วงเชื่อมนะจ๊ะพี่ขอไว้ที่700 บาทจ้ะพี่นะคะ ดึงยากจังเลย เนี่ยค่ะพี่เป็นปู่ทิมนะคะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่600 บาทพร้อมกล่องนะคะพี่600 บาทจ้าส่วนรายการนี้จ้ะพี่มาเป็นถุงซิปนะคะพี่เป็นขุนแผนปู่ทิมเช่นกันนะอันนี้รายการนี้600 บาทจ้ะพี่นะคะเดี๋ยวแม่ค้าให้ดูองค์กันด้านในนะคะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะสภาพด้านหลังก็จะเป็นเหรียญเหมือนเหรียญพระพรหมนะคะพี่นะคะ เหมือนเหรียญพระพิฆเนศค่ะพี่ขออภัยจ้ะพี่เป็นเหมือนเหรียญพระพิฆเนศนะคะพี่นะคะ รายการนี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพร้อมถุงซิปเก่าๆนะจ๊ะพี่พร้อมถุงซิปเก่าๆนะจ๊ะพี่นะคะ สวยงามมากค่ะพี่600 บาทจ้ะส่วนอันนั้นจะเป็นตะกรุด พร้อมปิดตาหลวงปู่เอี่ยมจ้ะในนี้ก็จะมีจีวรมีหมากจ้ะพี่นะคะแล้วจะมีอะไรอันนี้ไม่ทราบจ้ะพี่นะคะ700 บาทจ้ะพี่นะคะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ รายการนี้พี่จ๋าอันนี้ไม่ทราบจ้ะพี่600 บาทจ้ะนะคะ เป็นลูกกลมๆจ้ะพี่นะคะเป็นลูกกลมๆนะจ๊ะพี่ไม่ทราบที่จ้ะพี่นะคะ600 บาทจ้ะ ส่วนรายการนี้เป็นสร้อยจ้ะพี่จ๋าเป็นสร้อยกระดูกมั้งค่ะพี่หรือว่าอะไรสักอย่างหนูก็ไม่ค่อยมั่นใจค่ะพี่เขาบอกหนูมาหนูก็ลืมจ้ะพี่นะคะ เป็นช้างค่ะพี่นะคะ มีห่วงใต้นี้จะพี่รายการนี้ขอไว้ที่ 1,200 บาทจ้ะพี่นะคะตามสภาพนะคะพี่นะคะถามว่ายาวไหมยาวนะคะพี่ขานะคะ เวลาใส่คุณลูกค้าก็หมุนตรงนี้นะจ๊ะพี่นะคะให้ดูค่ะพี่ให้ดูกันชัดๆจ้ะพี่นะคะ 1,200 บาทจ้ะพี่ปลายทาง50 บาทจ้ะพี่จ๋าภาพไม่ชัดพี่ไลน์จ้ะพี่ขานะคะ เป็นสร้อยนะคะพี่ 1,200 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าโอเคนะคะพี่อันนี้ก็จะเป็นตะกรุดหนังไม่ทราบที่จะ500 บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นตะกรุดหนังเก่าไม่ทราบที่จะพี่500 บาทจ้ะอันนี้จะเป็นสิ่งจะไม่ทราบไม่อันนี้หนูไม่รู้ที่นะคะพี่500 บาทพอจ้ะพี่นะคะ เปิดราคาแบ่งปันนะคะพี่เพราะว่าเป็นสิงนะคะพี่สิงอะไรก็ไม่ทราบจะ500 บาทจ้ะหลวงพ่อทวดจะพี่องค์เล็กเนื้อว่านนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะพี่นะคะ ตามสภาพนะคะพี่ส่วนตัวเองแม่ค้าก็เหมามาได้สภาพนี้จ้ะพี่นะคะ600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ เต่าจะพี่เป็นพระรอดนะคะพี่ด้านบนจะเป็นพระรอดนะคะพี่นะคะ ประมาณเกือบ4 นิ้วจ้ะพี่นะคะไอ้3 ครึ่งจ้ะพี่3 ครึ่งค่ะ3 ครึ่งนะคะ ด้านบนเป็นพระรอดนะคะพี่อยู่5 องค์จ้ะพี่หนูได้มาสภาพนี้จ้ะพี่รายการนี้800 บาทจ้ะเต่าตัวนี้นะคะพี่แม่ค้าขอไว้ที่800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าตะกรุดจ้ะพร้อมเหรียญหลวงพ่อทองสุกเป็นตะกรุดคุ้มข้างนะคะพี่รายการนี้700 บาทจ้ะ รายการนี้หนูขอไว้ที่700 บาทจ้ะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุกนะพร้อมตะกรุดคุ้มข้างหลวงพ่อทองสุกจ้ะ700 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะส่วนรายการนี้จ้ะพี่เป็นขุนแผนมั้งคะพี่นะคะ หลวงพ่อกลวยจ้ะพี่500 บาทจ้ะพี่นะคะ เหมือนมีเด็กนอนอยู่มั้งคะพี่นะคะ500 บาทจ้ะ พระเปิมจ้ะพี่500 บาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋านะคะ ตามภาพเลยนะคะพี่นะคะ500 บาทจ้ะนางพญาจ้ะพี่อันนี้ไม่ทราบพิมพ์นะจ๊ะ500 บาทเช่นกันจากคุณลูกค้าจ๋านะคะ ตามภาพจ้ะพี่สมเด็จจ้ะพี่สมเด็จเก่าๆนะถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าสนใจยังไงนะจ๊ะพี่แม่ค้าไปไวนะคะพี่ add ไลน์ได้นะคะพี่ขอภาพเพิ่มเติมได้นะจ๊ะ ชินราชใบเสมาจ้ะพี่จ๋านะคะรายการนี้500 บาทพอจ้ะพี่เปิดแบ่งปันนะคะพี่ขานะคะแบ่งปันกันไปนะคะคุณลูกค้า500 บาทจ้า เหรียญหล่อโบราณพ่อไปจ้ะพี่ตามสภาพเช่นกันจะได้มาแบบนี้จ้ะ500 บาทจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่จ๋านะคะ500 บาทจ้ะพี่ เหรียญหลวงพ่ออีฉลุจับขอบเก่าจ้ะพี่600 บาทจ้ะพี่จ๋านะคะ600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ เป็นเหรียญพระพุทธไม่ทราบที่จ้ะพี่500 บาทจ้ะพี่นะคะด้านหลังก็จะเป็นยันอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ เหรียญปูสุดวัดกาหลงจ้ะพี่จ๋า700 บาทจ้ะพี่นะคะตรงองค์ท่านจะเป็นทองคำนะคะพี่น่าจะเป็นแผ่นทองหรือว่าทองอะไรสักอย่างจ้ะพี่แต่ไม่ใช่ทองแท้นะคะพี่นะคะทองแท้ราคานี้ไม่ได้จ้ะพี่จ๋านะคะรายการนี้700 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ เหรียญพ่อไปจ้ะพี่500 บาทจ้ะพี่จ๋านะคะ สวยงามมากจ้ะพี่จ๋าสำหรับรายการนี้นะคะพี่500 บาทจ้ะ เหรียญจอบจ้ะพี่500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ เป็นเหรียญจอบนะคะพี่500บาทจ้ะส่วนอันนี้จ้ะพี่เขาบอกว่าเป็นของพ่อเดิมนะจ๊ะพี่นะคะ500บาทจ้ะพี่นะคะ ตาม แบบนี้นะคะพี่ตามภาพเป็นนะคะพี่นะคะ ได้มาแบบนี้จ้ะพี่500บาทจ้ะเต่าจ้ะพี่เต่า500บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะเต่าสวยงามมากจ้ะพี่จ๋านะคะพี่ดูความเก่าของเต่านะคะพี่500บาทจ้ะ ปิดตาเก่าไม่ทราบที่จะไม่ทราบเนื้อแต่รู้สึกว่าเบาจ้ะพี่รู้สึกว่าเบานะคะ500บาทจ้ะ เขาบอกว่าเป็นของหลวงพ่อน้อยจ้ะพี่นะคะ หนังยันจ้ะพี่นะคะ500บาทเช่นกันจ้ะพี่ เหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่จะพี่นะมีรอยจานนะคะมีรอยจานค่ะพี่เป็นห่วงอย่างนี้ค่ะพี่500บาทจ้ะ พระพรหมจ้ะพี่จ๋าพระพรหมจ้ะพี่500บาทเช่นกันจ้ะด้านหลังมียันนะส่วนสภาพข้างๆก็จะมีรอยจานอย่างที่เห็นเลยค่ะคุณลูกค้าที่น่ารักจ๋า เหรียญกลมพ่อกลวยจ้ะพี่500บาทจ้ะพี่นะคะ ตามภาพเลยจ้ะพี่เหรียญหลวงพ่อท่านเขียวจะ600บาทจ้ะ หลวงพ่อท่านเขียวเนี่ยวัดอะไรเนี่ย ไม่ทราบเลยพี่600บาทจ้ะพ่อทวดจ้ะ พ่อทวดสวยงามมากจ้ะพี่นะคะ500บาทพอจ้ะ องค์นี้หนูขอที่500บาทนะคะพี่สำหรับพ่อทวดจ้ะกุมารจ้ะ500บาทจ้ะ เนี่ยค่ะสภาพเก่าๆอย่างที่เห็นเลยนะคะ500บาทจ้า พระกิ่งเก่าไม่รู้ที่จ้ะพี่500บาทเช่นกันจ้ะเนี่ยค่ะ สภาพเก่าๆสวยๆจ้ะพี่500บาทจ้ะอุ้ย อันนี้ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะจ๊ะพี่นะคะ ไม่ทราบนะคะว่าเขาเรียกว่าพระอะไร500บาทจ้ะ ซุ้มกอมั้งคะพี่นะคะถ้าจำไม่ผิดนะคะ500บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ ปลายทาง50บาทจ้ะพี่รูปหล่อหลวงพ่อโมจ้ะพี่ รูปหล่อหลวงพ่อโมค่ะพี่500บาทจ้ะพี่นะคะ500บาทปลายทาง50บาทจ้ะ รูปหล่อหลวงพ่อทบมั้งคะพี่นะคะ หลวงพ่อทบจ้ะพี่500บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นรูปหล่อพ่อทบนะคะพี่500บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จ้ะพี่รูปหล่อหลวงปู่เอี่ยมจ้ะพี่จ๋ารูปหล่อปู่เอี่ยมนะคะรายการนี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะส่วนรายการนี้จ้ะพี่รูปหล่อเก่าไม่ทราบที่จ้ะนะคะ500บาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋านะคะตามภาพนะคะพี่500บาทจ้ะปิดตาค่ะพี่ไม่ทราบเนื้อจ้ะเบามากจ้ะพี่นะคะ ไม่รู้ว่าเนื้ออะไรนะคะพี่นะคะจะมีลงแบบนี้ค่ะพี่ทองทองหน่อยๆนะ500บาทปลายทาง50บาทปิดตาเก่าไม่รู้ที่จ้ะส่วนรายการนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินเก่าจ้ะพี่จ๋าไม่ทราบพิมพ์นะจ๊ะนะคะสภาพความเก่านี่ยืนหนึ่งจ้ะพี่จ๋าสำหรับหลวงพ่อเงินนะจ๊ะพี่500บาทปลายทาง50บาทจ้ะ พระกิ่งเก่าไม่ทราบที่จ้ะพี่500บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ สภาพเก่าๆอย่างที่เห็นกันเลยนะคะ คุณลูกค้าที่น่ารักจ๋าโอเคนะคะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าที่น่ารักของช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะ คุณลูกค้าสนใจองค์ไหนยังไงนะจ๊ะพี่หรือว่าภาพไม่ชัดยังไงนะจ๊ะพี่สามารถโทรหาหนูหรือว่า add ไลน์มาได้จ้ะพี่ 0840659180 จ้ะถ้าหนูพูดชื่อภาพผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยคุณลูกค้าเป็นอย่างสูงนะคะ พี่ขาโอเคนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ 0840659180 จ้าสวัสดีจ้า